สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า วันนี้พามาเลาะเบิงงัวค่ะ เพิ่นจะขายค่ะซั่น แม่ขาวนี่บ่คะ
แม่ขาวกับแม่แดงนะแม่แดงน้อยนะ
แม่ขาวกับแม่แดงน้อย จักปีแล้วนั่นนี่
โอ้โอ้โอ้ ยังบ่ฮอดปีดอก
ยังบ่ฮอดปีโอ้โอ้ใส่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวผมไปไล่มันเข้ามา
กำลังมา แม่ขาว ก็แม่แดงน้อยว่าซั่นแดงน้อยข้างในค่ะ เบิ่งแน่แดงในเบิ่งแน่เออเออจับให้กันเบิ่งแน่อันเด แม่แดงน้อยนะคะนี่ แดงน้อยตัวนี้แหละ แดงน้อย โอ้
แม่ขาวกับแม่แดงแล้วก็ตัวผู้มุมน้อยนี่
แล้วก็ตัวมุมน้อยนั้น แม่ขาวแม่แดง แล้วก็มุมน้อยนี้
ผู้มุมน้อย
ผู้มุม ก็แม่ขาวนั้น โอ้ไปพุ่นละ ตัวผู้ก็ตัวขาว ก็แม่แดงน้อยที่อยู่ในอันในหานเพืองนะคะ สองตัวสามตัวค่ะ สามตัว เพื่อนจะขายว่าซะ นะคะ เออแม่นี่ยาวขลาดเลย บ้านในฮอตอันนั้นได้ป่ะสัน ดูดิคักอยู่สองตัว
แล้วงัวเป็นแบบนี้เนาะ
ค่ะ โอ้ เดี๋ยวนำได้บัดนำได้บัด <laughs> นำงัวได้บัด <laughs> นี่ เบิ่งสวดทรงองค์เอว โอ้ ตัวนี้อีก
ครับแม่ลูกครับงัวมันมีงัวสองโคมแม่ลูก
แม่ลูก
ครับ
สองโคม
ครับ
กับตัวพุ่นมาคะ
ครับ
ตัว
กับผูใหญ่
กับผู้ใหญ่ สองโคม ตัวนั้นน่ะบังนะ ยาง
แม่ขาวกับตัวนั้นท้ายแล้วเนาะ
ค่ะ แม่ขาวกับตัวมุมมันถ่ายแล้ว ตัวนี้กับตัวอันทัดไปหัน เดี๋ยวเดี๋ยวอวยมาแล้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 ว อวยมาแล้วเดี๋ยวโชว์แล้ว โชว์ให้เห็นแล้ว เด้ สวยเห็น โอ้ เด้ สวดทรงองค์เอว สูง 130 พุ้นแหละเนาะ 130 130 บวก
เพิ่นฮ้องไว้ที่ 120,000
ฮ้องไว้ค่ะ
ตัว
ฮ้องไว้ค่ะ ฮ้องไว้ 120,000
จักหน่อยก็ได้กินซีนเจ้าหาปลารถ นี่ละก็ตัวผู้นี่ละ ให้ตัวผู้นี่ละ
กับตัวผู้นี้เนาะค่ะ กับตัวผู้นี้ ตัวผู้ ห้าตัวเนาะ ห้าตัว ห้าตัว ห้าตัว
เอาเบอร์ผม
0629
ครับ
993
8216
8216 ค่ะ ติดต่อได้ค่ะ ติดต่อเบอร์นี้ได้ค่ะ โทรหาได้ค่ะ สนใจนะคะ
บ่ เฮียเหมือนจะเฮ็ดจังใด ข่อยว่าตู้นัดขี้ละ
กำลังเอาเฟืองให้
ขี้ไล่เล่าไปให้เจ๊กว่าตู้นัด
062993
บอกยังไงไม่บอกนะ
ลืมอีกได้เบอร์ 062993
ครับ 8216
8216
ติดต่อได้
ติดต่อได้ค่ะ โทรหาเลยค่ะ แต่ตัวสวยๆ อันนี้ก็เดินมาแล้วหนึ่งตัว สวยๆ สวยๆ นี่
ผูกแล้ว แต่ว่ามันสิขวมคอกหาวหญ้ามาใส่อยู่ เอ้า คือบ่ค้อนแกงใส่ตัวนี้ ตัวนี้ตาย โอ้
ตัวใหญ่ๆ ฝนตกก็กินอันหญ้าอยู่ว่าคอกเลย นี่ ตัวสูงๆ ใหญ่ๆ
มันก็ตายกินไว้ไว้นี่เลย นี่นะโค้มนี่นะตัวนึงคือสีขาว
คะโคมน่ะบ่คะ เท่าไหร่คะโคมน่ะ
ข้อกันเห็นแล้วอีกโค้มหนึ่งกับ
ค่ะ
กับโค้มขาวหันกับอัน กับบักมุมน้อยนะ
โคมขาวกับมังมุมน้อย ไปเบิ่ง โคมนี่ก็ขายนะคะ ผมนั่งกินนมแม่อยู่ผม ติดต่อมาได้ค่ะที่ เบอร์ 0629938216 ค่ะ นี่ก็สูง130กว่าค่ะเนาะ130บวก เด้ ลูกอ้ออ้อ โอ้โอ้
มันเครียดมันจะขาเขากันนะมันคนเหรอ ถ้ามันคนมันจะขาเขากันบ่ว่าจะมัว ตายตาย โอ้ยต้นข้าว ไปหลังเขาเพิ่ม โอ้ ต้องเอาบอกผูใหญ่มาดันขึ้นนี่ไว้ ต้องเอาผูใหญ่มาดันขึ้นมาเนี่ย
เอามาดันไว้ดิ
มาดันไว้ มันจังว่าแม่ขึ้นนี่จังสิได้กินนะบ่ได้กิน
ค่ะ โอ้
โอ้ย
ตัวผู้ใหญ่
โอ้โอ้ตายตายที่ส่วนงัวเลย
มันยานเนาะ ผู้เดียวมันกินข้ามบางใหญ่เลยพุ่นนะ สนใจทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0629938216 ค่ะ กินหญ้าเก่งๆ กินหญ้าเป็นตาพี่อยู่ได้อค่ะเนาะ กินเฟือง อันนี้กินแต่นมลูกแม่เลยอันนี้ ติดต่อต่อรองกันได้พูดคุยกันได้ค่ะ ที่เบอร์ 0629938216 ค่ะ เอามาโชว์เอามาโชว์ มาโชว์มาโชว์ ชมคลิปนี้ก็ให้ชมพอแค่นี้ก่อนค่ะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้ค่ะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า